คุณผู้ชมครับ โปรแกรมถัดไปของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ของเราก็เป็นเกมตกค้าง ฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับ ที่เราจะบุกเยือนการท่าเรือที่สนามแพทสเตเดียมในกลางสัปดาห์หน้านะครับ วันที่ สอง ธันวาคมนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันนะฮะ ก็จะต้องกลับมาเล่นฟุตบอล เอฟ เอ คัพกับทีม บี จี ประทุมเต็งหนึ่งแชมป์ไทยลีก และก็ทีมจ่าฝูงณปัจจุบันนี้ที่ เอส ซี จี Stadium อีกด้วย เรียกว่าเป็น สอง เกมที่หนักอึ้งของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้กันเลยทีเดียว แต่จะว่าไปตั้งแต่เขาเข้ามารับงานโค้ชนะฮะ เขาก็เจอเกมยากทุกนัดแหละครับ จะมีแค่ เอฟ เอ คัพรอบก่อนหน้านี้ที่เจอพัฒนานิคมงานเดียวนะฮะ ที่รู้สึกว่าเจ้าตัวจะได้ผ่อนคลายสักนิดหนึ่งที่เหลือนะฮะเป็นเกมยากของเจ้าตัวทั้งหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบุกเยือนโปลิศเทโร บุกเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บุกเยือนสิงห์เชียงรายนะฮะ หรือกลับมาเล่นในบ้านพบกับทีมที่หนีพื้นที่อันตรายนะฮะ อย่างนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี และสถิติช่วงหลังเมืองทองกับโคราชเนี่ย ก็คู่ขี้สูสีกันอย่างนี้ประจำละครับ และโค้ชโจปีที่แล้วนะฮะ คุมทีมปตทระยอง มาเยือน เอส ซี จี Stadium เนี่ยเสมอนะครับ <laughs> เราบุกไปเยือนที่ระยองก็เสมอนะครับ ก็ไม่ได้ว่าจะชนะโค้ชโจได้นะฮะในปีที่แล้ว ฟุตบอลไทยลีก เลเวลของแต่ละสโมสรในปัจจุบันนี้มันใกล้กันมากนะครับ นั่นเป็นข้อดีของไทยลีกที่พัฒนามาถึงตรงจุดนี้นะฮะ โค้ชมาริโอเองก็เพิ่งจะเป็นโค้ชใหม่ และนักเตะเขาก็เป็นนักเตะที่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ ปั้นขึ้นมาใหม่นะฮะ หลายต่อหลายคนอาจจะบอกว่าโอเค น้องๆกลุ่มนี้อีก สองสาม ปีเก่งแน่นอน แต่การทำทีมฟุตบอลนะฮะ มันจะไปรอ สองสาม ปีเพื่อประสบความสำเร็จเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วต้องพัฒนากันไปแล้วก็สร้างความสำเร็จไปด้วยพร้อมๆกันนะฮะ นี่คือโจทย์ที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ต้องพยายามทำในทุกๆวันนะฮะ จะเห็นได้ว่าเจ้าตัว ผอมลงกว่าเดิมเยอะมากเลย อย่างที่แอดเคยแซวดันโจเซกาไปว่ารับงานโค้ชเนี่ยมันจะแก่เพิ่มเป็นทวีคูณนะฮะ <laughs> ก็ดูดันโจโค้ชดาเรน แล้วก็โค้ชมาริโอก็เครียดทุกวันแหละครับ เพื่อพัฒนาสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ให้กลับมาสู่จุดที่ควรจะต้องยืนอยู่กันอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนสิ่งหนึ่งที่แอดเห็นเลยความมุ่งมั่นความตั้งใจ และการเล่นฟุตบอลที่สนุกเพิ่มมากขึ้นของขุนพลกิเลนผยองนะครับ มีเกมรุกเพิ่มมากขึ้นนะฮะ เล่นเกมบิวอัพจากแดนตัวเองขึ้นมานะครับ ซึ่งนั่นคือสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ไม่ใช่ฟุตบอล direct ไม่ใช่ฟุตบอลที่ รับแล้วรอสวนกลับนะครับ เราต้องเป็นฟุตบอลที่เล่นเกม entertain เล่นเกมสนุก ซึ่งโค้ชมาริโอเองก็กำลังมาถูกทางนะฮะ เพียงแต่ว่าน้องๆหลายต่อหลายคนอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ในการลงสนามในแต่ละเกมเพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นนะฮะ
Whistle, four out, four more. One minute. Change again, you know, switch transition again. Huh? First team out. Go kick tennis, whatever they gotta do. But there, six v six plus two.
ก็สัปดาห์นี้ก็จะพอมีเวลาหน่อยนะครับในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของนักเตะกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์เองเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมที่บุกไปเยือนสิงห์เชียงรายจะต้องเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังนั่นเองนะฮะนอกจากนั้น แดเลเองก็มีอาการบาดเจ็บสะสมรบกวนมาตลอดนะครับแต่ทีมจำเป็นต้องใช้แดเลนะฮะก็เลยจำเป็นจะต้อง บางนัดต้องเข็นแดเลลงแล้วก็รักษาไปด้วยนั่นเองนะครับการที่มี timing ของเวลาสักระยะแบบนี้ก่อนที่จะบุกเยือนการท่าเรือก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะคืนความสดชื่นให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองและฟื้นฟูสภาพร่างกายรักษาอาการบาดเจ็บให้กลับมาพร้อมสำหรับเกมกลางสัปดาห์ ที่จะเดินทางมาถึง ในวันที่สองธันวาคมที่ถึงนี้นั่นเองครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการ training การฝึกซ้อมบางส่วนของขุนพลกิเลนผยองที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากครับ
Go first. Wait, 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 wait. Okay, go. Play. Play. Yes, there we go. Play. Good. Wait, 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 wait. Now go, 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 go. Yes, there we go. Play. We do first time. Up. Go from behind. Go from behind. Third man running. ตัดหลังน้องวิ่งตัดหลัง อย่ารีบออกรอก่อน Oh, first time. Yes. Wait, pin. Yeah, go pin. Oh, hey. Play the ball further in front, further in front. Yeah, you're too deep. Make them run. Play. Play in here, mate. There we go. Play. Good. Now you've got to watch for your passes. Good. Oh, come on, come on. Oh, that's it.
Organize yourself. Wait, look at these passes. If you need extra touch, take it. Go on, go with pace. Good, good, man. Yes, Jack, good. Better. Yeah, up in front. Good, that's it, good. Good. Now you gotta be away. Hey, get the ball. Hey, do take the ball with you though. Yeah, take it with you. There we go. Now you gotta look. Good, play. Good, good. Now you've got to move. Good. Get the ball, recover. Recover. Wee, Page, legs up. Page. Huh? Good, good, good. Play. Yes, good. That's it, nice.
โอ้โห เอาออกมาหนึ่งเอาออกมาหนึ่ง